วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใส
ไม่ใช่
เออใช่ใช่ใช่ปีใหม่ไทยเออ
ได้ใจกัน ยิ้มให้กันด้วยวันปีใหม่
เอ้าเออ
แบบใจได้ทั่วกัน
เออดี
สุขกันที่ปีเก่า
นี่ร้องเพลงสุนทราภรณ์
มาให้จบเลย
มาห่างไกล
ได้อ่ะ แกต้องรดน้ำดำหัวมาละปุย
กันด้วยวันปีใหม่ ท้องฟ้าแจ่มใส
มันไม่ใช่คนธรรมดา
มีความสุขกันเอ่ย
ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยนะคะทุกท่านเลย
สงกรานต์ ครับผม
ขอให้ครอบครัว NP ของเราทุกๆคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ อย่าเจ็บอย่าจน สวยๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปแล้วก็รัก NP แบบนี้ไปตลอดเลยนะคะ
ครับผมสิ่งที่โนขอก็ขอให้เหนียวแน่นเป็นข้าวเหนียวนึ่ง ติดกันแบบนี้ไปตลอดนะครับอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหน
ติดอะไร
แต่ว่าติดพวกเราไง
โอ้
แบบข้าวเหนียวนึ่งอ่ะ
ใช่
เหนียวติดกันไว้เกาะกลุ่มกันไว้
อะไรของคุณ
เขาเรียกเกาะกลุ่มกันไว้
อ๋อโอเคค่ะ
เป็นไง มันเป็นลึกอ่ะเขาเรียกเป็น
ครอบครัวของเราก็จะต้องใหญ่ๆๆๆๆๆขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ใช่ครับขอบพระคุณนะครับทุกท่านอยู่เป็นกำลังใจให้พวกเราแบบนี้นะครับแล้วก็จะไปไหนมาไหนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมอยู่รอดปลอดภัยเราจะต้องรอดในโควิดนี้จะต้องรอด
ค่ะ
ชัยโยชัยโยชัยโยกล่องชัยโยต้อนรับปีใหม่เราลืมเก่าแล้วเราลืมใจเลือก
อะไร อะ
ไอ้นี่เดินห้างบ่อย
กันใหม่ลืมให้แก่กันเพื่อนพบหน้า
เออ
นี่ต้องไปเดินห้างบ่อยมาก
ไม่ใช่แล้ว
อะไรนั้นนกขุนทองใช่ไหม
ค่ะ
รักนะครับ
สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ
ฉันครับต้องการ
วันนี้ปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กัน
หมดสิ้นละกันที่ปีเก่าเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอย่าเขาคิดมัน
ตั้งต้นชีวิตกันใหม่ให้มันสดใสสุขใหม่ทั่วกัน
วันนี้เป็นวันสงกรานต์หนุ่มสาวชาวบ้านเบิกบานจิตใจจริงเอ่ยตอนเช้าทำบุญทำบุญตักบาตรทำบุญร่วมชาติตักบาตรรวมขันกันเอ่ยเข้าวัดแต่งตัวแต่งตัวสวยสะ ไปส่งน้ำพระนะวันสงกรานต์กันเอ่ย
วันนี้เป็นวันสงกรานต์ขอเชิญทุกท่านอยู่บ้านปลอดภัยจริงเอ่ยยามนี้โรคภัยกำลังระบาดหยุดเชื้อเพื่อชาติอย่าประมาทเดินทางกันเลยแม้คิดถึงกันห่างกันเสียก่อนล้างมือนะน้องล้างกันทั้งวันเลยวันนี้เป็นวันสงกรานต์ขอเชิญทุกท่านอยู่บ้านปลอดภัยจริงเอ่ยยามนี้โรคภัยกำลังระบาดหยุดเชื้อเพื่อชาติอย่าประมาทเดินทางกันเลยแม้คิดถึงกันห่างกันเสียก่อนล้างมือนะน้องล้างกันทั้งวันเลย วันนี้เป็นวันสงกรานต์